ความเงียบกับการหายไปเลยมันแตกต่างกันนะคะ ความเงียบมันมีหลายสภาวะในการเงียบ เงียบคือเขาอยู่เงียบคือเขาทำงานเงียบเขายังไม่มีเวลาอะไรแบบนี้นะคะ อันนั้นเราสามารถที่จะเข้าใจกันได้ คุณสามารถที่จะให้ระยะเวลาซึ่งกันและกันได้ แต่การที่เขาหายไปเลย แล้วคุณยังเข้าข้างตัวเองเขาหายไปเลยหลายๆวันหลายๆอาทิตย์ คนมันรักกันจริงๆอ่ะ มองตามความเป็นจริง มองตามเนื้อผ้า มองตาม พลังงาน มองตามคลื่น คนเราอ่ะ ถ้ามันรักกันจริงๆอ่ะ มันจะปล่อยให้เวลามันหายกันไปเลยหรอ มันจะไม่มีการติดต่อสื่อสาร มันจะไม่มีการคุยกัน มันจะไม่มีการสร้างสายสัมพันธ์เลยหรอ พิจารณาตรงนี้ บางสิ่งบางอย่างอย่าเข้าข้างตัวเอง อยู่ในความเป็นจริงค่ะ ทุกคนอยู่ในความเป็นจริง และกลับมาพิจารณาว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณต้องถามใจตัวเองแล้วนะเฮ้ยถ้าคุณคิดขนาดนั้น คุณทุกข์ขนาดนั้น แล้วคุณจะ อยู่กับสิ่งสิ่งนี้หรอ อะไรที่มันหายไปเลย อะไรที่มันไม่มีการพูดคุย อะไรที่มันไม่มีการเชื่อมพลังงาน อะไรที่ไม่มีการที่ จะเป็นยังไงเป้าหมายต่อไป มันก็ไม่ใช่นะ พิจารณาว่าใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณตอบตัวเองได้ คุณลองไปพิจารณาดูนะคะ หายไปเลยไม่คุยกันเลย คุณจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อกันได้ไหม มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนค่ะ การที่เงียบกับการที่หายไปเลย มันแตกต่างกัน ลองพิจารณาดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์ค่ะโค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก